สวัสดีครับตามล่า อี พี นี้กลับมาที่หมายเดิมหมายสะพานป้าตู่นะครับ ติดใจฝูงเต็กเล้งแถวนี้นะครับ มาถึงสายๆปรากฏว่าปลาเต็กเล้งยังไม่เข้าก็เลยหาตกปลาเล็กไปก่อนนะครับนึกว่าจะห้าวเสียแล้วปรากฏว่าช่วงบ่ายปลาเต็กเล้งเข้าฝูงใหญ่เลยครับ
อ๋อปลาทรายแดงด้วย ปลาทรายแดงด้วยอ่ะสุด ตัวแรกครับปลาโดนครับตัวนี้โดนครับมา อือหือ เช้าไม่เข้านะครับผมเต็กเล้งมานะครับตัวนี้ตัว
อย่างนี้ค่อยสนุกขึ้นมาหน่อย
สวัสดีครับตามล่ากับ Mister Sun ครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่สะพานป้าตู่นะครับผมแสมสารครับนี่ครับ หน้าหมาย ผ่านมาแล้วประมาณเดือนกว่านะ ยังซ่อมสะพานไม่เสร็จเลยครับนี่ <laughs> ได้เกือบละ โอ้น่าจะประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือไม่เยอะละไปครับเดี๋ยววันนี้เหมือนเหมือนปลาเต็กเล้งไม่เข้านะครับไม่มีฝูงนะเดี๋ยวลองตีดูนะครับมีอะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับไปครับครับวันนี้มากับลุงพัดด้วยนะครับนี่ครับผม นี้จะตีเต็กเล้งกันนะครับนี่ ตอนนี้คนมาตกกันเยอะครับนี่ครับ ตรงโซนหน้านะครับเต็มเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปลุยนะครับเดี๋ยวสภาพหน้าหมายครับวันนี้น้ำนิ่งครับ ไปเหยื่อกุ้งกัน ฮะ
พี่คะรถ แปดเก้าหกหกรถใครคะ ที่จอดที่
โอ้ยเต็กเล้งครับโดนอยู่นะ อ่ามีอยู่ครับเต็กเล้งมา โอ้นี่ไงโดนละ เต็กเล้งตัวแรกครับมาแล้ว อ่ะโดนนะครับโดนแล้ว ไม่รู้ตัวอะไรเบาๆ โอ้ลองดูครับ แม่ก็สู้อยู่นะอ๋อปลาทรายแดงด้วย ปลาทรายแดงด้วยอ๋อสวยๆเลย ฮะ <laughs> อ่ะตัวแรกครับปลาทรายแดงครับนี่ ไปตีกุ้งสดทิ้งไว้ก่อนดีกว่า ประมาณนี้ฮะ ตัวเล็กกับตัวเล็กดูด เราตัวใหญ่หน่อย นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวหนักหน่อยครับเอา นี่หนักหน่อยนึงมา ตกปลาเล็กดีกว่ามา ไม่มีแรงสู้ไว้มีแรงสู้ไว้ เนี่ยอ่าตัวไม่ใหญ่มาก มีแรงสู้อยู่ครับนี่ โอ้แต่ไซส์ได้อยู่นะ ปลาหมูสีครับ ไปลุยลุยต่อครับกุ้งสด โอ้ยเฮ้ยข้างๆเรือเออนั่นแหละไป ปล่อยไปข้างเรือเลย เนี่ยปล่อยลงไปข้างเรือครับมา โอ้มันมันกินแรงอยู่นะครับนี่ เหมือนไปข้างเรือนี่เหมือนเหมือนตัวเล็กเยอะอยู่นะ กินแรงนะครับนี่ครับโดนครับโดนครับ เนี่ยโดนนะครับมา ว่าแล้วครับนี่ โอ้ย เห็นนกกระลิงครับ ใส่อ้วนอยู่ฮะเอาครับเอา นกกระลิงใส่อ้วนไว้สองตัวเลยเว้ย วันนี้ วันนี้ฝูงปลาไม่เข้านะครับพวกปลาตึกเล้งครับมีนิดเดียวนะตัวสองตัวนะ อย่างนี้ต้องตีแถวๆเรือครับนี่ข้างๆเรือละ หาปลาเล็กกัน อ่ะถึงพื้นครับโอ้โหดูมันลาก เนี่ยดูมันลากครับดูมันลาก เนี่ย โดนครับโดนครับมันลากเนี่ยโดนครับ ใต้ท้องเรือนี่ตกมันนะครับเนี่ย ตกใต้ท้องเรือครับโอ้โหทีละสองตัวเลยครับมา แม่แพ็คคู่ตลอดเลยเว้ย ตกนกกระลิงแค่ลุงแล้วนะ ไปเลยครับนี่ นกกระลิงข้างเรือดีกว่านี่ นกกระลิงข้างเรือครับเหวี่ยงไปแถวเรือครับ แถวข้างๆเรือ ถึงพื้นนะถึงพื้น ดูสายมันดึงครับเนี่ยครับ งับใหญ่แล้วครับ แรงนะครับ โอ้โหตัวนี้เหมือน อย่างนี้เหมือนแรงหน่อย เนี่ยเหมือนแรงอยู่ครับเนี่ย มา โดนทุกรอบครับนกกระลิง ตัวนี้ไม่เอาขี้เมนน้อย อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่ะ นี่ละ ข้างเรือข้างเรือ เนี่ยข้างเรือกินโคตรดีครับมาแล้ว รอตัวใหญ่หน่อย อืมล่างไม่ทัน น่ากินดีดี ยังต่อครับยังต่ออยู่ โดนครับโดนครับนี่ครับ โดนนะครับมา นี่ครับ ตกนกกระลิงข้างเรือครับหวานเลยลุง <laughs> มาตั้งแต่เช้าปลาไม่เข้าแล้วเนี่ยตะเล็งเพิ่งมา ฝูงลมไปนู่น ปล่อยเหยื่อให้จมครับมาหรือยัง คาบไปแล้วครับคาบไปแล้วอ้าว คืนหรือยัง คืนหรือยังโดนครับโดนครับตัวนี้โดนครับมา อือหือ สู้ดีจังโอ้ยอย่าพันอย่าพันอย่าพัน โอ้ยใส่เบิกเลยครับมา เข้าสักทีครับนี่ตัวใหญ่เลย อ่านี่ครับตั้งแต่เช้าไม่เข้านะครับฝูงเต็กเล้งมาแล้วครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ นี่ไม่ทันแล้วลุงเอาขึ้นมาแล้วหนึ่งตัว ตัวที่สองครับ เต็กเล้ง อ่าแล้วครับเต็กเล้งเริ่มมาแล้วครับแต่เช้าไม่เข้าครับมา อย่างนี้สนุกขึ้นมาหน่อยนะ ปล่อยไปครับ ปล่อยสายเยอะๆเนี่ยมันเริ่มมาแล้วครับเริ่มมาโฉบแล้วสามสี่ตัวนะครับเยอะอยู่นะดูแล้ว นี่ครับให้มันงับคาบก่อนคืนก่อน ยังครับยังครับมันเล่นกับเหยื่ออยู่ ตัวนี้มันจะลากแล้วครับแต่คาบเหยื่ออยู่นะครับ ยังไม่กลืนนะ เหมือนยังไม่กลืนนะ นี่ครับโดนครับโดนครับมา โอ้ยสู้แดงดีเว้ย ฮึบโอ้โห อ่ะตัวที่สองครับลุยลุย สวยสวยสวย โอ้ยตัวใหญ่ครับเนี่ยตัวที่สองครับ พอฝูงเข้ามันตกง่ายครับแป๊บเดียวได้นะครับ สะพานท่าเรือป้าตูครับนี่ครับ เฮ้ย เอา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  มาแล้วครับนี่ครับกำลังสวยครับขึ้นนะครับ โอ้ย อือหือ ไปสะพานป้าตูครับมา ฝูงเข้าอย่างเงี้ยตกง่ายหน่อยครับ ตีไกลขึ้นอีกนิด นี่ครับ ลมตี ลมตีเฉียงไปนู่นละ เหมือนเดิมครับเนี่ยปล่อยสายฟรีเลยครับ ปล่อยสายฟรีให้มันให้มันงับลากนะ ไม่มีนะยังไม่มีมา ขอขยับหลอกล่อมันนะครับนี่ครับ เหยื่อยังอยู่ไหมยังอยู่นี่มันมาแล้วเห็นไหมต้องหลอกล่อมันถึงจะมา เอามาใกล้เหยื่อแล้วก็ไปต่อ แม่งฉลาด ฉลาดกับฉลาดลองลุ้นดู มันระแวงละโดนไปสองตัวระแวงละ อืมระแวงของแท้ เนี่ยเหยื่อยังอยู่แต่มันมันตามแต่ว่ามันไม่ยอมงับนะนี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันตามมาอยู่ไม่งับ มันฉลาดอยู่ ไม่งับก็ขึ้นก่อน โน่นตามมาอีก อ่ะ ตีไปก่อน โอ้ย มา อุ้ย โอเคประมาณนี้ โอ้ลากไปแล้วครับเมื่อกี้มันลากแล้วปล่อยมันลากไปครับ มันเล่นกับเหยื่ออยู่นั่นน่ะเห็นไหม เหยื่อมันยังลอยอยู่เลยนะ โอ้มันเล่นกับเหยื่อนี่หว่า มันเล่นกับเหยื่อ ดูที่ติดไหมโดนครับนี่ครับคืนครับมา มันเล่นกับเหยื่อนั่นน่ะ คาบเหยื่อวิ่งไปวิ่งมาเอาตามมาด้วยตัวใหญ่ โอ้ยตัวไม่ใหญ่ครับตัวนี้ ลูกลูกมัน ไป ตีไม่ไปอารมณ์ตีเข้ามา อ่าลากครับ ปล่อยมันก่อนปล่อยมันก่อน โอ้โหปล่อยตั้งนานยังไม่คืนนะ อ่าสุด เรือป้าตู่นะครับนี่ครับนี่มา แบตใกล้จะหมดครับเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวไปชาร์จแบตกัน อ่ะตีไม่ไปครับ มันมาใกล้เหยื่อนะครับเห็นอยู่ นิ่งเลย เมื่อกี้มันมาแค่เหยื่อนะนี่ขยับเหยื่อหลอกล่อหน่อย เนี่ยมาอีกแล้ว พอขยับเหยื่อหลอกล่อมันมาอะ หลายจริงเลยมา โอเค อีกทีอีกที อีกทีตรงนี้ครับมา นี่ครับมีคนชี้ เนี่ย ลุงบอกลุงบอกชี้ทางอยู่แถวนี้ใช่ไหมอ๋อ อยู่ข้างล่างนี่เลยล่ะ บานเลยอ่ะ มันหลบมันหลบมาฝั่งนี้ครับ รอเหยื่อจมก่อน เนี่ยมันเห็นเหยื่อครับ เห็นเหยื่อแต่มันวิ่งมาปุ๊บมันก็ระแวง <laughs> ลุงเห็นใช่ไหมมันวิ่งมาปุ๊บเราก็ระแวงมันก็ไป นี่ละมาแล้ว อ่าคาบครับตัวนี้คาบ คาบแต่ไม่คืนเอ้าคืนแล้ว คืนแล้วคืนแล้ว ไม่ทันครับอือหือ อ่านะครับสะพานท่าเรือป้าตูแบบนี้นะครับผมนะครับวันนี้นะครับมาตกกันเยอะนะครับ ปลาตอนช่วงเช้าๆยังไม่เข้านะครับผม ลงไปก็ได้แต่ปลาเล็กนะครับตอนนี้ก็เต็กเล้งเข้าครับ เล้งเข้าแต่มันก็ระแวงนิดนึงนะครับผมตกง่ายขึ้นนะ พอมันเข้าเป็นฝูงก็พอได้ครับไปขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจกันนะครับ